ความสว่างที่เกิดขึ้นตรงนี้โห
ตากล้องเขาถ่ายอะไรพี่ผมถ่าย
ไม่เน้นถ่ายเน้นเข้าร่วมแต่
ผมให้พี่กรณ์ครีเอทีฟรูป2ของเราตัดงานงานหนึ่งด้วยโปรแกรม capcut
ทำไมต้องเป็นกูด้วยวะ
โดยที่เขายังไม่รู้เลยว่า footage ที่เขาจะได้ตัดเป็น footage งานแต่งของตัวเอง แต่
โอ้โห
คลิปงานแต่งพี่กรณ์นะครับตั้งแต่พี่กรณ์แต่งงานมาเนี่ย7 ปี <laughs> ยังไม่ได้เห็นคลิปเขาเลยเพราะว่าเพื่อนๆเขาไม่ว่างตัดให้เลย
สุดท้ายต้องเป็นกูตัดสินะต้องบอกนะงานกูจัดเองทุกอย่างกูก็เลยแบบว่าเฮ้ยใครว่างวะมึงมาถ่ายวิดีโอให้หน่อย กูมีกล้องให้ให้พวกมันถ่ายกันและนี่คือสิ่งที่กูได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห
โอ้พี่ขาวโบ๊ะเลยอ่ะ
รู้จัก white balance เนาะ โอ้โห
โอ้โห
มันจ้าซะเหลือเกิน
อ่ะ ทำยังไงนะ
เดี๋ยวพี่เข้า CapCut ครับ
Start creating
มาแล้ว
เฮ้ยหน้าตามดูเป็นมิตรเหมือนกันนะ
มิตรภาพ
มิจฉาชีพพี่อะไรเนี่ยเราเอา footage เข้ามาก่อนเราจะ import footage ทั้งหมดเข้ามาก่อนนะมีทั้งหมด77คลิปนะครับไม่มีคลิปไหนน่าจะใช้ได้เลยนานแค่ไหน
เอาสัก30 วิดีไหมพี่
30 วิเหรอ
30 วิให้เอาให้ดูแบบ
ได้กูว่าถ้าเปิดนะงานแต่ง โหนี่เป็นไงเป็นไง โหแม่งถ่ายโคตร cinematic เลยว่ะดูดิไม่รู้ว่าใครนี่งานแต่งต้องอย่างนี้ไงโอ้ยไฟแม่ง fix แบบเอ๊ะหรือว่าเฟรมแรกเป็น
โอ้ยไฟ
location ก่อนดีกว่า
มันต้องเปิดด้วย Exhibit Shot
ปั๊บปั๊บI กับกด I กับ O ได้เหมือนกันนะ in out เหมือนพวก Final Cut ทั่วไป
อ๋อ
ดึงเฮ้ยเราลืมเพลงว่าวันนี้พิษ
ใช่ใช่ลืมนี่มีพี่เพลง
มันมีคำว่า audio อยู่นี่ไงเฮ้ย
เฮ้ยเปิด ตอนนี้เหมือนที่โดดน้ำอยู่
นี่มันนิวจีนป่ะเนี่ย
เอาเหรอ
เฮ้ยงานแต่งเพลงนี้ป่ะล่ะ
ก็ดูไฮเลยพี่ แต่ footage พี่ไม่น่าให้
<laughs> Why I
Why do I try? Why do I try?
มึงว่า
พี่ try ไหมพี่พยายามไหม
Why do I try ไม่คิดว่าไม่เราไม่ได้
<laughs> อ๋อ
คิดว่างานแต่งไม่น่าเหมาะกับชื่อเพลงเมื่อกี้
เออไม่น่า เทียมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
มันมี โอ้ยมึงโอ้โหมึงดูดิ
โอ้
มึง scroll ไปเหอะอีก3
แม่ง
วันก็ไม่หมด
3 days later.
เราลองหาเพลงที่มันดูเป็นไปได้กับงานแต่ง
เฮ้ยไม่แย่นะ
กูว่าอันนี้ได้นี่มันกด บวกแล้วไปไหนอะแอด
ลองกดดูดิอ๋อมันมาเลยไม่ต้องลากเลย
เฮ้ย กดบวกไปเรื่อยๆเฮ้ย
เฮ้ย ถามแท้
ชื่อเพลงฟูตุเล่
<laughs> ฟิวเจอร์
อ๋อลังสิต
ใช่พี่
เฮ้ยมูดได้
อ่า
นี่ต้องไม่เห็นหน้าต้องไม่เห็นหน้า
อ่า
นี่เห็นไหมนี่มันเหมือนแสงเทียนเลยนะ
อ่า
คนไม่รู้นึกว่าแสงเทียน
เออมันถือเค้กอยู่อ่ะ
ใช่ใช่มันถือเค้กแต่จริงๆแล้ว figure นะครับผม
อืม เฮ้ยโอเค
เฮ้ยน่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจไปกันต่อถ่ายให้สักหน่อยสักหน่อยเฮ้ยมันวาง
อืมโอเค
layer ได้เรื่อยๆเลยว่ะ มันมีความ Final Cut ผสม premierpro อยู่ในตัว
อ่าใช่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 พี่
ใช่ป่ะ เพราะว่าถ้าเป็น Final Cut มันวางอะไรปุ๊บมันจะดูดติดกันแบบนี้เลย
ไม่น่าดึงลงมาอ่ะ
แต่มันก็สามารถวาง layer ต่อไปแล้วก็ create layer ใหม่ขึ้นมาได้ ต่อไปนี้ลูกค้าถามว่าตัดงานด้วยโปรแกรมอะไรคะ บอก CapCut เราจะไม่เขินเนาะ footage งานแต่งต้องช้าไปก่อน
พี่อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
นี่ speed แล้วก็ปรับตรงนี้เลย พับช้าแล้ว
อ๋อ พี่ดูแววตาแครอทเขามีแววตาพี่เขาตั้งใจถ่าย
นี่เป็นไง
เออมีแสงไฟในดวงตาเขาพี่
ขัดอย่างเดียวตัวลูกกูเหลืองไปหน่อยแค่นั้นเอง น้องๆที่กำลังจะถ่ายวิดีโอนะครับรบกวนศึกษาเรื่อง white balance นิดหนึ่ง ใครที่จะคิดว่าเนี่ยดูความสว่างที่เกิดขึ้นตรงนี้โห สี
ไหนดูสีนี่พี่
นี่จัด
อ๋อนี่ไง
มี LUT
มีไหมไม่เอา
ไม่ มีไม่เป็นไรมันน่า apply ได้
ฮะ
เราไม่ทำปั๊บ
แก้ไว้กัน
เฮ้ย เริ่มกลับมาขาวแล้ว
อ่า
กลับมาขาวแล้วความสว่างหายไปเลยความสว่างไปเลยจ้าเฮ้ยมันทำได้แค่นี้แล้วอะปั๊บ
ตรงนี้เริ่มขาวอ่า ก็ดีขึ้นนะพี่
ดู before after นะครับปั๊บปั๊บ
เฮ้ ย
โอเคแล้วกูเริ่มเห็นแล้วเริ่มเห็นภาพแล้วเฮ้ยทำไมเอ้า
ฟ้าหลังฝนแล้ววะ เฮ้ยเอ้า ไม่อยากได้เหรอ
เฮ้ยมัน adjust หน้า workspace ได้อย่างนี้เลยว่ะนี่เพชรแล้วเราทำจอเล็กๆกันอยู่ทำไมเนี่ย
อ๋อเหรอ เฮ้ยสะดวกมาก
ปั๊บนี่นะครับวิธีการเฮ้ย
เชี่ยไม่พี่กำผมเห็นมันมีปุ่ม apply to all คืออะไรพี่
apply to all อ่ะ
เออลองมา
พาม apply to all clip อ๋อคือ
อ๋อ
เฮ้ยมันเปลี่ยนนะเนี่ยนี่สีมันเปลี่ยนนี่ไง
อ๋อเพิ่มปรับสีให้หมดเลยทั้งคลิป
ทุกสีเปลี่ยนตามทั้งคลิปเปลี่ยนสีตามเฮ้ยทำสีดีทำสีดี smooth slow motion คืออะไรกดไปก่อนเฮ้ย
อ๋อมันเอา frame blending สมมติเวลาที่แบบเอาลงแบบต่ำๆอ่ะแล้วแบบเฟรมมันขาดอ่ะแม่ง blending ให้
เฮ้ย เฮ้ย
blending ให้พี่
เฮ้ยบ้าบอ โอ้โห
เฮ้อ
ฟุตเนี้ยจะไม่เหมาะ ง่ายๆง่ายๆตัดง่ายๆเด็กป.3 ก็อาจจะพอทำได้ แต่ทำได้ตอนอยู่ม.4 นะเข้ามาสู่บรรยากาศงานแล้วโอ้โห
โอ้โห
ถ่ายอะไรมาให้กูวะเนี่ย
ยากเหลือเกิน
ไปอันนี้โยนดอกไม้โยนดอกไม้แล้วมันปิดตาได้
อ๋อเมื่อกี้โยนดอกไม้
ห้ามเหมือนกับโปรแกรมอะไรวะ Premiere Pro ใช่
พี่เมโปพี่เมโปตากล้องเขาถ่ายอะไรพี่ผมถ่าย
เด็ก ไม่เน้นถ่ายเน้นเข้าร่วมแต่กล้อง
อันนั้นคือสีหลังกล้องเหรอ
มัน สุดยอด
จริงเหรอ
ริ
ใช่
วล็อต
ใช่เหรอ
เป็นคนถ่ายนะครับโอเคโอเคอยู่นี่มัน playback real time ด้วยนะเนี่ย
เออว่ะไม่แหลกเลยว่ะพี่
ใช่ ว่าเรามาทำให้มันดู CapCut มากขึ้นโดยการใส่อะไรพวกนี้เข้าไปดีกว่า
อ่าใส่ transition อ่ะ
เอฟเฟกต์เฮ้ยนี่อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะนี่ทำอะไรอ่ะ
Starlight
แต่มันบวกลงมาอย่างงี้ปั๊บเป็นเฮ้ยเป็นอย่างนี้เลยว่ะ
อ๋อว้าว
โอเคไหนลองดูซินี่มันต้องปรับยังไงต่อกดปุ๊บ
เฮ้ย เฮ้ยโอเคเลย
ฟิลเตอร์
โอเคเลยพี่
นี่ก็ดูมีความหวังนะทีนี้ลองเอาสีนี้มาวางดิ
อ่า
เฮ้ยมันมีนี่ด้วยเป็นแบบ
chroma zoom เหรอ
เป็น
ไหนลองดิ เย่เย่
เฮ้ยมี camcorder ด้วยว่ะปึ๊บ DVD เอ้ย อันนี้เป็นเอฟเฟกต์อ่ะแล้วมีอะไร transition
โอ้
โอ้โห
โอ้
pull out คืออะไรอันนี้คือซูม
ผมว่ามันเหมาะกับพวกอันนี้นะพวกร็อกแบบเออ
ใช่ใช่
โอ้
ลองไหมลองไหนไหนก็ไหนไหนก็ไหนไหนแล้วอย่าไปคิดมาก
งานแต่งนะพี่
นี่มาปั๊บปั๊บนี่ <laughs> ถ้าใครอยากตัด TikTok นะ นี่คือทางออกที่ดีที่สุดอะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
ฟิลเตอร์เอ้ยมันมีเอฟเฟกต์แล้วมันมีฟิลเตอร์ว่ะนี่พิษ
โอ
เฮ้ยเป็นขาว้ดำได้ด้วยเฮ้ยกูว่าซีนนี้
เฮ้ยเออว่าหรือทางออกคือขาวดำพี่
เฮ้ยซีนนี้คือเฮ้ย
เอาปะ
หรือมันถ่ายมาเพื่อให้ขาวดำ
เพื่อขายขาวดำพี่กรณ์
เฮ้ยอุ้ยซีนนี้ขาวดำสวยเลยอะ
อยู่เลยอยู่เลยอยู่เลยคือแบบศิลปินเขาจะคิดไว้ก่อนว่ามันเป็นอย่างนี้ไงพี่
ใช่คือเราไม่ทันเขาฮะ VHS คืออะไรวะ
ไม่ทัน น่าเป็น
มันเป็นฟิลเตอร์อ่ะนี่ไง
พวกสี
เอ้ยแล้วดู layer มันดิ layer มันแยกให้เลยนะ ว่าอันนี้คือ layer effect อันนี้คือ layer filter นี่ไง
อ๋อ เหรอ เหมาะกับการจัดระเบียบของผมมากเลย
เออจริงมันน่าจะดีมากเลยนะเนี่ยนี่คือใส่ฟิลเตอร์ใส่สีมิโซโทเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ยดูดีขึ้นเยอะ
เอ้ยดู ดีขึ้นนะไฟมันฟ้ามันผิดที่ไฟไม่ได้ผิดที่เพื่อนผมไม่ได้ผิดที่ริวลอตริวลอตทำทุกอย่างมากำลังดีแล้วริวลอต
พี่ดูพูดชื่อเขาบ่อยเลย
อันนี้คือฟิลเตอร์เหรอเฮ้ยมันเยอะนะเนี่ย
โอ้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
Dog Day เนี่ยมันมีแยกด้วยนะว่าเป็นสาย movie เป็นสายเรโทรเป็นสไตล์ วางไปวางไปเลยแหมไหนๆก็อยากตัดให้มัน TikTok อยู่แล้วสติกเกอร์ไหมขอสติกเกอร์อีกอันไหม
อ่ะได้ได้ได้มา
มันจะไปอยู่ตรงไหนวะนี่พี่เป็นสติกเกอร์ที่มันขึ้น
อ๋อ
เฮ้ยแต่มันน่ารักมากเลยอะแล้วมีพลุด้วย
มีผู้พี่มีผู้ในงานพี่กรณ์บาบ๊
ปั บเข้าไปครับ
เฮ้
นี่
ย
แต่ไม่ใช่กับงานกูนะแต่เอาจริงนะกูอยากใส่อะไรรู้ไหมกูอยากใส่นี้ แนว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 แต่ มันมีลูกเล่นเยอะมากเลยนะ
เยอะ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 
แต่ทุกคนก็ลองไปใช้กันดูนะครับผมอ่ะ export ไงวะ
อืมตรงนี้ ไฟล์ไฟล์ไฟล์มา
ไฟล์
ไฟล์ export นะ export export เรา
export 1080 นะครับผมไปที่
1080 เราก็เปลี่ยนชื่อพี่ก่อน
desktop นะครับผม open นะครับ เว็บ
ริว
อ้าวกูกด enter ไปแล้ว
อ่ะโอเคพี่เฮ้ยเร็วนะ
เฮ้ยวิดีโอไม่แย่เฮ้ย
เฮ้ยมันพร้อมโพสต์ด้วย
มันสามารถโพสต์ลง YouTube หรือ TikTok ได้เลยเหรอ
ว้าว
ไหนลองพับ
โอ้เชียนั่น
คือเข้าลิงก์มาเลยแล้วก็เลือกไฟล์ลงเลยอ๋อมันเป็นแค่ลิงก์เข้ามาที่ Creator
มันเข้าได้เลย อ่าใช่ใช่ใช่แต่มันสะดวกมาก
เสร็จแล้วครับเรียบร้อยวิดีโอจะอยู่ที่
เดสก์ท็อป
Desktop
อ่า อ่า
เฮ้ย ไม่คิดว่าจะได้ดูวิดีโองานร้องไห้เหรอ เออร้องไห้ได้นะ
ร้องไห้เหรอ
น้ำมูก นี่ไงเอฟเฟกต์แบบน่ารักมากนะสำหรับคนที่ชอบอ่ะแล้วคนชอบอะไรแบบนี้ดีมากเลย
เออ
คือเราอาจจะไม่ได้ถมเอฟเฟกต์เยอะแต่ว่ามันงานแต่งอ่ะ
ดีอะพี่ดีนะ
ถ้างานแต่งจะให้ใส่เอฟเฟกต์ทุกสิ่งก็ไม่ไหวเนี่ย
เออ เป็นไงพี่กรณ์ได้ใช้ CapCut กับ footage ที่เพื่อนพี่กรณ์ถ่ายมารู้สึกไงบ้างฮะ
มันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ถ้าข้อดีอ่ะคือโปรแกรมมันใช้ง่ายมาก ตัว CapCut ไม่มีปัญหาอะไร ข้อเสียคืออย่างเดียว footage ถ้ามีงานแต่งแล้วจะให้เพื่อนถ่าย แนะนำว่าอย่า ดีกว่า ถ้าใครที่กำลังจะเริ่มใช้โปรแกรมตัดต่อ เริ่มจากตัวนี้ก็จะเป็นการโกงมากๆ <laughs> มันเอฟเฟกต์มันไม่ต้องโหลดเลยอ่ะ มันพร้อมเพรียงมากๆอ่ะ
โอเคครับ แล้วก็ใครที่สนใจแอปพลิเคชัน CapCut นะครับ สามารถไปโหลดได้ในตัวลิงก์ข้างล่างได้นะครับผม แล้วก็วันนี้สำหรับวัน valentine ก็ขอให้ทุกคนเจอความรักที่ดีนะครับผม บ๊ายบายครับผม
โอ้โหมัน เฮ้ยมัน speed ramp ได้ปะวะ
ได้พี่พี่ไปตรง speed นะครับ
speed ฮะ
ใช่พี่
เฮ้ย มันมีกราฟมาให้เลย มันมีแบบ hero time คืออะไรอ่ะ มี hero time ด้วยวะ ใช่ เฮ้ย ให้ตายเหอะมันดีแล้วเนี่ย มันดีแล้วเนี่ยสิปึ๊บ เฮ้ย มันทำกราฟแล้วก็ adjust ได้เลยนี่พิษเหมือนมีทุกอย่างมาพร้อมหมดแล้วอ่ะ เราต้องการอย่างเดียว footage ที่ดี แค่นั้นเลย มันจะโอเคมากนะ